สวัสดีค่ะ มีรถครอบครัวสภาพสวยมากๆ มือแรกป้ายแดงมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda mobilio เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ไมล์วิ่งแค่ หกหมื่น กิโลนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประวัติดีจะได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละแค่ เก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ หายากนะคะ รถสวยสภาพดีแบบนี้นะคะ ใครกำลังมองหารถครอบครัว เอส ยู วี กว้างขวางนั่งสบาย แอมเชียร์เป็นคันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ รถ เอส ยู วี แนวครอบครัวกว้างขวางนั่งสบายมือแรกสภาพป้ายแดง ไมล์วิ่งแค่ หกหมื่น กิโลนะคะ Honda mobilio หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ แม็กลายสวยเลยนะคะ ภายในค่ะ ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าลายสวยเลยนะคะ สีดำผสมกับลายสีส้มนะคะ สภาพโอเคมากๆเลยนะคะ สภาพป้ายแดงเลยค่ะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ปุ่มสตาร์ทค่ะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ดูเลขไมล์ หกหมื่น กิโลแท้ๆ หายากมากๆเลยนะคะ มือแรกเลยนะ แอร์ก็เป็นแอร์ระบบดิจิตอล กล้องส่องถอย เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ หายากมากๆเลยนะคะ รถครอบครัวสภาพอย่างนี้นะคะ เบาะสามแถวค่ะ กว้างนั่งสบาย แอร์เย็นมีแอร์ตอนบนด้วยนะคะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ คันนี้รับประกันบอดี้ให้นะคะ ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ หายากมากๆเลยนะคะ เติมน้ำมัน อี แปดห้า ได้ด้วยค่ะ เบาะหลังก็พับได้นะคะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถครอบครัวน่ารักน่ารักนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ สภาพดีและสีสันสวยสดใสมากๆเลยค่ะ คันนี้สเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ ติดฟิล์มพร้อมค่ะ รถน่าใช้มากๆเลยนะคะ กว้างนั่งสบาย แอร์เย็นบอดี้สวยหายากมือแรกสภาพป้ายแดงเลยนะคะ คันนี้จัดได้เต็มนะ ผ่อนเดือนละ เก้าพัน บาท ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ สภาพป้ายแดงเลย แม็กลายสวยต่างหากค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ วีเทค หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อยากได้รถสภาพสวยๆโทรมาค่ะ คันนี้สวยจริงค่ะ บ๊ายบายค่ะ